สวัสดีครับ
สวัสดีครับฮอนบิวทีวีครับวันนี้เป็นอีกวันที่พวกเราเนี่ยมาต้อนรับเทศกาลปีใหม่ แล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่ผมเนี่ยได้ เป็นเกียรติพาน้องๆพวกนี้ครับมาเที่ยวในสวนนกจังหวัดชัยนาทแต่ว่าสวนนกจังหวัดชัยนาทนะครับตอนนี้เนี่ยเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายทำให้ มันมีอะไรเกิดขึ้นอีกเยอะก็เลยต้องพาน้องๆเหล่านี้ครับเป็นน้องๆน้องโอ๊ตกับน้องทัศน์เนี่ยเป็นเด็กชัยนาทเดี๋ยวมาดูก่อนเป็นใครบ้างนะครับนี่โอ๊ตแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอ๊ตอนุภาพอองอครับ
อ่าต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับผมทัศนัยเสือสกุลครับ
ต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อโฟนอัครชัยเสมาตั้งเจริญ
สวัสดีครับผมน็อตอดิศักดิ์กลิ่นโกสุม
สวัสดีครับ ผมลักษณะคำลื่นครับ
เอาละครับผมพาน้องๆทุกคนเนี่ย มาที่สวนนกแล้วก็เป็นช่วงที่สวนนกได้กำลังมีกิจกรรมดีๆครับในช่วงของปีใหม่พอดีฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูทริปเทปนี้แล้วเนี่ยอยากจะมาเที่ยวสวนนกหรือว่าอยากจะมาดูกิจกรรมนี้ก็มาดูได้ เป็นกิจกรรมที่เป็นยุคไดโนเสาร์ครับจำลองไดโนเสาร์ตัวจริงๆเนี่ยมาให้ดูกันเลยทั้งฟอสซิลทั้งนู่นทั้งนี่ ทั้งห้าคนมีใครรู้จักไดโนเสาร์บ้าง
ไม่นอนครับ
อ๋อ
อ้าว น้องรู้จักไดโนเสาร์ไหม
รู้รู้ฮะสนิทกัน
สนิทกันไดโนเสาร์ตัวที่สนิทที่สุดเนี่ยชื่อว่าอะไร
สนิท แมมมอส
แมม แมมมอสช้าง
แมมมอสเอาช้างเหรอ
ช้างเอางี้เดี๋ยวผมพาน้องๆทั้งนี้จะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูว่า ใน จำลองไดโนเสาร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับผม
นะครับ
ครับผม
เอาละครับ พอเข้ามาบรรยากาศด้านในแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นได้ยินเสียงก่อนเลยเรื่องแรกได้ยินเสียง การบอกว่าไดโนเสาร์เนี่ย มันมายังไงกันแล้วก็เติบโตมายังไงมาถึงตอนยุคนี้ทำไมถึงต้องไปศึกษาเขาเนี่ยครับก็ต้องมาดูกันข้างหลังผมเนี่ยเป็นโครงจำลอง ทำอะไร ไอตัวนี้มาที่บอกอยากที่บอกว่ารู้จักอะ
ไอตัวนี้ใช่ใช่อันนี้อยู่ในน้ำ
ฮะ
อยู่ในน้ำ
อยู่ในนี้อยู่บนบก
อยู่บนบกเหรอ
อยู่บนบก
ไม่ใช่ในน้ำเหรอนี่ไง
อันนี้ชื่อว่า
คีบมัน
อันนี้ชื่อชื่อว่าสเตโก
สเตโก
เป็นประเภทกินพืช
อ๋อนี่กินพืชเรียบร้อย
กินพืช อันนี้ไม่ไม่กินเนื้อสัตว์มังสวิรัติ
ถือศีล
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ขนาดเท่าตัวจริงนะ
อันนี้ขนาดเท่าตัวจริงเลย
สามร้อยล้านกว่าปีเนี่ยตัวนี้ยังโลดแล่นอยู่ ยุคนี้เราอีกสามร้อยล้านกว่าปีเราจะโลดแล่นเท่านี้หรือเปล่า
ไม่น่าจะเท่านี้นะ
ฮะไม่น่าจะเท่า
อ่าต้องถามถามถามโฟนเลย
อ่า ถามคน
เออโยนไปก่อน
สามร้อยล้านปี ถ้าเราอีกสามร้อยล้านปีข้างหน้าเนี่ยเราจะได้ขนาดนี้
ก็คือต่อไปข้างหน้า
เออได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ผมว่าน่าจะได้น้องน่าจะตาย
โดน
เราตายก่อนอยู่แล้วแต่เขาจะเก็บกระดูกมันไว้ไหม
เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
เก็บสิ
เก็บ
เก็บสิ
แต่ตัวนี้กินพืช
กินพืช
ไม่เร็วมากถ้าเทียบกับนักฟุตบอลเนี่ยก็
อายุยืน
พวกช้าๆในทีมใครช้าสุดในทีม เฮ้ย
ใช่ใช่มันผม
และละน็อต
ผมต้นๆเลยผมประมาณเสือชีต้า
แต่นี่ช้ากว่า เสือชีต้าเสือชีต้าต้องมาเจอตัวนี้ต้องมาเจอตัวนี้ถ้าเสือชีต้า
เสือชีต้าลายจุดๆไหนไหนเสือชีต้า นี่กินพืช
มา กินพืช มาเริ่มตระกูลกินเนื้อสัตว์เฮ้ยมาเลยนี่ทัดทัดเดี๋ยวพี่บอกให้
นี่นี่นี่
เริ่มมาถึงตระกูลกินเนื้อสัตว์หันไปทางก็
รู้รู้
อ่าตระกูลกินเนื้อสัตว์
นี่มันจะกำลังจะ
คืออะไรคืออะไร
ไอ้นี่ อะไรนะไซไซปัสลิโก้
เอ้ย
ใช่วะ ไซ
ชื่อมันทุเรศจังวะ ไซปัสลิโคเหรอ
ไม่ชื่ออะไรนะ
มันคือ raptor
อ๋อไอ้พวก
raptor raptor
ตอนนี้ก็ดังแล้วเนี่ย
ดังนานแล้วไม่ใช่ตอนนี้เออไม่ใช่อันนี้ถ้าใครดู
อ๋อจริงเหรอ
Jurassic Park ภาคแรกที่ออกมาก่อนเขาเลยให้ดูว่าไดโนเสาร์
เคยเคยเคย
ออกมาตอนแรกเลยอันนี้กินเนื้อนะ
กินเนื้อดูดิเนี่ย
กินเนื้ออันนี้กินเนื้อ
นี่ขนาดจริงนะเนี่ยพี่
ขนาดจริง
เนื้อยังติดอยู่เลย
ขนาดจริง
เนื้อยังติดเลย
ขนาดจริงแล้วก็ อันนี้เนี่ยมีความเร็วสูงมาก
ขนาดแค่นี้เองเหรอนี่ตัวตัวเอาผมไม่อยู่เนี่ย จริงจริง
จริงเหรอ
เอาไม่อยู่
หมายถึงเล่นฟุตบอลถ้าเกิดสมมติว่าตัวเนี้ยมีฟุตบอลอยู่กับตัวกับน็อตมีฟุตบอลอยู่กับตัวเนี่ย
ไม่ทัน โอ้ยแตะดากเลยเนี่ยอย่างเงี้ยแตะดากหายเรียบร้อย
แต่ดากแต่ดากโฟนอะโฟนว่าไงตัวนี้ ล่าเนื้อ
เหมือนผมเลยพี่
เหมือนเหมือนเหมือนฮะ
เฮ้ย เกี้ยหล่อไปอีก
รอล่าเนื้อฮะ
ลาบอลพี่ลาบอล
ล่าบอลเนี่ยถ้ามีฟุตบอลเนี่ยเราก็
นี่นี่นี่ไข่มันจับไข่ไข่
ไข่
ไม่ใช่ไข่มันใช่ไหม
ไข่ไม่ใช่ไข่มัน มันเป็นตัวจำลอง
อ๋อ อ๋อ
เออแต่ว่าจำลองให้เห็นว่าขนาดความสูงความจริงเท่านี้เลย
แต่ดูหน้าตามันก็ร้ายกาจนะ
ร้ายกาจนะ
ร้ายกาจ
มีร้ายกาจกว่านั้นมามา
นี่เหรอ
อันนี้ร้ายกาจกว่าผอม
โอ้ย
ไม่ได้กินมาสามร้อยล้านปี
ไม่ใช่
ผอมจัด
ตัวแม่งโคตรใหญ่อ่ะ
ตัวนี้คือสุดยอดนักล่ายุคนั้น
นี่คือ The Best
ชื่อทีเล็ก
อ๋อ
อืม
ทีเล็ก
ก็
แก่นแก่น
ย้อนไป Jurassic Park ไปหาดูให้ได้
ทีเล็กแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
ดูตีนดิ
ล่าเนื้ออันนี้ต้องบอกว่านี่คือที่สุด ของยุคนั้น
มันโหดสุด
โหดสุด
ประมาณปุ๊ ปะ
โป๊ะเนี่ยน้อยไป
ปุ๊ยังน้อยไป
โป๊ะน้อยไปมีนะ
แดงแดงอ่ะ
แดงก็นิ่มไป
ดำได้ไหมพี่
ตรงนี้โหดดำไหมเรา
ไม่ใช่
ระเบิดอย่างเดียว
ระเบิดอย่างเดียวเลยนะ อ่าเมื่อกี้เป็นเรื่องที่เรามั่วๆกัน
อ่า
แต่ถ้าใครอยากจะได้ข้อมูล
ก็มีถูกบ้างนะ
ฮะ
ก็มีถูกบ้าง
มีมีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าอยากได้ข้อมูลเนี่ย ก็มาที่นี่ก็จะมีเป็นภาพ presentation ให้ดู มีคำอธิบายยาวๆให้ดู
มี
อ่า
ทีวีจอยักษ์ด้วย
มีทีวีจอยักษ์แล้วก็ยังมีจำลองเล็กๆให้ดูเมื่อกี้ที่บอกอะไรนะเพื่อนอะไรนะเพื่อนอะไรนะ
ย่อเข้ามา เพื่อนนี่ไงนี่นี่สนิทกันนี่
ใช่ไหม
สนิท
แมมมอสแมมมอส
แมมมอส
แล้วก็
เคยดูการ์ตูนอยู่แมมมอ่ส
ตางๆนานาเช่นพวก
แรด
แรด
ใช่ปะ
กระทิงนะ
แรด
นั่นแหละไม่รู้แหละนะครับเรามาดูแล้วก็มีข้อมูลให้อ่านมีคลิปวิดีโอให้ดูเนี่ยจำลองภาพ
เฮ้ย
สมัยก่อน
อันนี้ของจริงไหมหรือว่าไง
อันนี้เป็นเป็นจำลองมาให้เห็นว่าเป็นโครงกระดูกมันว่าประมาณนี้
เป็นจำลอง อ๋อ แต่ว่าของจริงมี
ของจริงเนี่ยที่เมืองไทยรู้สึกอยู่ขุดพบที่ภาคอีสานหลายหลายที่
อ๋อ
อืมนะครับ
อ๋อมี
เขาที่ที่เขาเอาไดโนเสาร์เนี่ยย้อนยุคกลับมายุคเราได้เนี่ยเขาไปเอาเลือดมาจากเขาเรียกว่า อัมพันธ์ นี่ส่องดูนี่
เลือดเลือดไดโนเสาร์
เขาไปดึงเลือดจากพวกสัตว์ที่กินเลือดไดโนเสาร์อ่ะแล้วแล้วเขาตกตะกอนตายในยางเขาเรียกว่ายางต้นไม้อ่ะ
อ๋อมันตายในยางต้นไม้
แล้วเอามาแล้วเขาก็ไปดูดเลือดมันอ่ะมาแล้วก็ไปไปเพาะพันธุ์ไปแปลงสารให้มันเป็นไดโนเสาร์ในยุคเราได้
จริงเหรอ
ลองส่อง ส่องดูไหม นี่คือ ลานกิจกรรมที่เดี๋ยวใครมาก็จะได้นะครับ
ได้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 
อ่า
เล่นเปล่าเล่นเปล่า
เข้าเข้าไปข้างในก่อนเลย เฮ้ยใส่ได้จริงเว้ย
ได้ครับได้
เออ
มากุญแจมามอไซค์อยู่ไหน ไม่ใช่วินเหรออ๋อ นี่คือ ขานี่เราได้พบส่วนขาของมัน นี่เป็นกระดูกข้อต่อที่สามสิบเจ็ด หกสิบห้าลัติจูด นี่นี่นี่ โหยาวมานี่เลย โหเอ้า หัวอยู่ฝั่งไหนวะ พี่เอามามาเยอะเนี่ย นี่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  มันจะเห็นชัดนะฮะ มีสีแค่นี้เหรอครับพี่
ใช่แล้วมันเป็นสีที่มันเป็น
บ้าอย่างเงี้ยเหรอพี่
นักโบราณคดีแล้วต้องใช้สี
ใช่
อ๋อ
นิดๆอ่า
ผมชอบผมชอบตัวไหนอ่ะ
พอเจอแล้วก็สีพวกนี้ทาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่ไง
ชอบตัวนี้นี่มา
เอาเลยหยิบทาเลย
คอยาวคอยาวเลย
ไม่เอาตัวนี้ตัวนี้
ไม่เอาอะไรเรียกอะไร
ชอบตัวนี้ ผมว่าของผมเจ๋งสุดอ่ะ
แต่แล้วมันจะคล้ายคล้ายจริง
ใช่ไหม อ๋อนี่มีจิงโจ้ด้วยเหรอครับ นี่จิงโจ้ฮะของ ไอโฟน
เอาละครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่เราพามาที่เขาเรียกว่าโบราณนะจำลองยุคสามร้อยล้านปีเก่ามาให้พวกเราดูมีทั้งของทำขึ้นมาใหม่ให้เหมือนของจริงกับของที่เป็นของจริง
อ่า ใช่ครับ
ก็นิดๆหน่อยๆครับถ้าใครที่ศึกษาน้องๆหนูๆเนี่ยใครอยากรู้ว่าที่ผ่านมาอดีตการเป็นยังไงบ้างกว่าจะเป็นพวกเราเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ก็มาศึกษาที่นี่ได้ ครับแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของช่วงเวลาของสวนนกงานมหกรรมไดโนเสาร์จะมีถึงวันที่สิบแปดมกราเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะยาวไปเลยครับสิบแปดมกราก็ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ก็เดินทางเดินทางปลอดภัยกันแล้วกันน็อตฝากถึงแฟนๆเราหน่อยครับ
ก็ปีใหม่นี้ก็จะไปเที่ยวไหนกันก็ขอให้ขับรถขับลาเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับคุณบอกถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็อยากให้มาเที่ยวสวนนกกันเยอะๆนะครับผมปีใหม่ไม่รู้จะไปไหนก็สวนนกครับผมแล้วก็ขับรถปลอดภัยครับรถเยอะปีใหม่ฝากด้วยครับ
นั่นแหละครับก็ใครอยากมานะครับสรุปว่าถึงสิบแปดมกราช่วงปีใหม่เนี่ยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด แล้วก็เข้ามาได้ที่นี่สวนนกชัยนาทมีหลาย ๆ อย่าง มีทั้งสวนน้ำมีทั้งท้องฟ้าจำลองพิพิธภัณฑ์ไข่พิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืดทั้งหมดเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ที่นี่ที่เดียวครับเอาละครับเดี๋ยวผมทิ้งบรรยากาศเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ไว้ตอนนี้เลยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาน้อง ๆ เหล่านี้ครับไปเก็บบรรยากาศภายในว่าในสวนนกชัยนาทเนี่ยมีอะไรบ้างใครไม่เคยมาสวนนกมั่ง เฮ้ยทุกคนเลยนะเอาละครับเดี๋ยวผมทิ้งบรรยากาศ หลังจากนี้ไปเป็นบรรยากาศในสวนนกชัยนาทครับสำหรับใครที่อยากมาครับอยากให้มาจริงๆเพราะว่าสวนนกชัยนาทเนี่ยมีกิจกรรมดีๆเปิดขึ้นคือไดโนเสาร์แล้วก็พวกเราเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาได้สัมผัสบรรยากาศแบบพวกเราเนาะเราลากันไปครับสวัสดีครับ
ครับ